รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย เดล ไทยแลนด์
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีครับ
Ad Inbox ครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
Ad Inbox ครับ แน่นอนนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สามทุ่มสี่สิบห้า นะครับ กับพวกเราทั้งสองคน
นะครับเวลาดีๆนะครับที่อัปเดตข่าวสารไอทีนะครับที่ดูได้ทั้งครอบครัวเลย
ใช่แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยมีข่าวอะไรครับก๊อฟ
วันนี้นะครับเป็นข่าวแรกของผมมันจะเป็นข่าวของเกี่ยวกับทาง Huawei Huawei เขาประกาศเลยว่าตอนนี้เขาได้ทดสอบ ห้าจี แล้ว
อือหือ
ที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
นะครับต้องบอกว่าน่าสนใจมาก
ห้าจี เลยเหรอฮะ
ห้าจี เลยครับเนื่องจากทาง
โอ้โห
Huawei นะครับได้ร่วมกับบริษัทชื่อว่า
ครับ
เอ็น ที ที Docomo
อือหือ
นะครับผู้ให้บริการนะครับบอร์ดแบนด์ที่ญี่ปุ่นนะครับ
โอ้ ครับ
ต้องบอกว่าเขาเริ่มการทดสอบการใช้ ห้าจี จริงๆ
ห้าจี เลยเหรอ
นะครับ ห้าจี เนี่ยครั้งแรกแบบที่สาธารณะเลย
ครับผม
นะครับซึ่งการทดสอบครั้งนี้นะครับผ่านทางระบบ sub หก กิกะเฮิรตซ์บอร์ดแบนด์นะครับซึ่งทดสอบมาแล้วนะครับผ่านระบบเครือข่าย ห้าจี แล้วเนี่ยความเร็วที่ทำได้สูงสุดนะครับอยู่ที่
ฮะ
สามจุดหก กิกะบิต per sec เลย
โอ
นะครั้บนอกจากนั้นแล้วต้องบอกว่าการความเร็วเทียบเนี่ยครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะครับกับ สี่จี ที่ประเทศสเปนที่ก็บอกเร็วที่สุดในโลกเนี่ย
อือหือ
อยู่ที่ สิบแปด เมกะบิต ซึ่งนั่นก็หมายความว่าระบบ
ครับ
ห้าจี ของเขาเนี่ยนะครับมีความเร็วมากกว่าในส่วนของการใช้ สี่จี เนี่ยถึง สองร้อย เท่า เรียกว่าถ้าเกิดในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าเขาจะปล่อยในตัวของตัวนี้ได้
ครับ อือหือ
ซึ่งมีความเร็วนะเขาคาดไว้เลยนะ
ครับ
สิบ กิกะบิต per sec
โอ้สิบกิกะบิตนี่ดูหนัง สี่เค เลยนะ
โอ้โห ชัดนะ
ชัดมาบ้านเรานี่ สามจี นี่มัน
กระตกอยู่เลย
นะครับ
นะครับแต่ว่าจริงๆก็พยายามพัฒนาอยู่นะบางพื้นบางที่ก็มีอยู่นะ
ช่วยพัฒนาหน่อยเนาะ ครับผม พูดถึงบ้านเราแล้วเรื่องของข่าวข่าวเกี่ยวกับเรื่อง สามจี สี่จี เนี่ยต้องบอกว่ามีข่าวหนึ่งที่น่าสำคัญมากเลยนะครับ ก็คือกับทางกทคนะฮะ
กทค
กทค ไฟเขียวเลื่อนเคาะประมูล เก้าร้อย คลื่นที่เป็น เก้าร้อย เนี่ยเป็นสิบสอง
อืม
พฤศจิกายนปีนี้เลยนะครับผม
เอาเลื่อนให้เร็วขึ้นนี่
ครับผม ใน ในข่าวเนี่ยบอกว่าท่านถากรตันทสิทธิ์นะครับ เลขาธิการกสทช.เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือกทคเนี่ยนะฮะ ได้กำหนดการประมูลคลื่นความถี่ย่าน เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะฮะ ได้เลื่อนระยะเวลาให้เร็วขึ้นจากเดิมที่กำหนดไว้วันที่ สิบห้า ธันวา เลื่อนมาก็ประมาณ
หนึ่งเดือน
เดือนหนึ่งเดือนเลยนะ ประมาณนี้เลยนะ ข้อดีของการเลื่อนก็เพราะว่าจะทำให้ เอ่อเราสามารถที่จะเปิดบริการได้เร็วขึ้นนะฮะได้เปิดบริการได้พร้อมช่วงเดือนมกราเลยนะครับกับคลื่นที่เป็น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยก็จะประมูลในช่วงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ก็คือเริ่มเริ่มต้นจริงๆจะประมูลทางพันแปดก่อน
นะครับ ครับ
แต่ว่าทางในส่วนเก้าร้อยเนี่ยตอนแรกก็คือจะต้องรอนิดนึง
รอนิดนึง
แต่ตอนนี้ขอเลื่อนให้ขึ้นเร็วขึ้น
ให้มาใกล้ๆกัน
คือประมูลแล้วปุ๊บเนี่ยคนวางโครงข่ายผู้ชนะไปเนี่ยก็จะได้ง่ายขึ้นถูกไหมครับ
จะได้รีบรีบวางเลยนะครับก็
อืมเราก็จะได้ใช้เร็วขึ้น
ครับเห็นเขาบอกว่ามีเงินที่จะเอามาทำเกี่ยวกับเรื่องของลงทุนในการประมูลเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับผมและเป็นการนำรายได้เข้ารัฐถึง เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับผม
โหเยอะนะครับก็คือเป็นรายได้ที่จะเข้ารัฐทำให้การพัฒนาระบบมากขึ้นในเดิมด้วยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
บกครับจากข่าวของบกเนี่ยผมก็ได้ไอเดียความคิดว่าถ้าสมมติว่าเรามี
ครับ
สี่จี จริงในปีหน้าเนี่ย
อือหือ
บกจะใช้เน้นใช้อะไรครับเป็นหลัก
แน่นอนผมเอาไว้ดาวน์โหลดภาพยนตร์นะครับ
ดาวน์โหลดภาพยนตร์มาดูเลยใช่ไหม
ที่เป็นโฟร์ เค
อือหือ
นะครับเพราะว่าตอนนี้เราดูค่อนข้างกระตุกอยู่ขอให้มันจริงๆเถอะนะครับ
ตอนนี้ อีกอันนึงนะเทรนที่กำลังมานะวิดีโอไง
วิดีโอครับ
อ่าเฟซทง FaceTime video
อ๋อนี่คิดว่าจะจะใช้
conference
video conference พวกนี้นะก็ดีนะครับเป็นประโยชน์ดีนะครับ
อ่าคุยเลยผมจะคุยกับ นะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงแรกของรายการนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการ
Ad Inbox ครับ
Ad Inbox ครับ